สวัสดีครับ ช่วงบ่ายก็ต้องกาแฟ นะครับ กาแฟก็ต้องเติมน้ำตาล เพื่อความหวานอร่อย นะครับ ประโยชน์ของน้ำตาลก็คือความอร่อย แต่โทษก็คือ น้ำตาลในเลือดอาจจะสูงนะครับ แต่มีตัวช่วยด้วย Beyond Indian Gooseberry นะครับอันนี้ช่วยลดน้ำตาลในเลือด เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะฮะก็กินได้หลากหลาย ชงน้ำอุ่นๆ หลังมื้ออาหารก็ได้นะครับ แต่ผมว่า ผมผสมกับ กาแฟเลย นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับของ Beyond ลองดูว่ารสชาติจะของกาแฟจะ เปลี่ยนแปลง ยังไงบ้างครับ ผมว่าโอเลยนะครับ ก็ ลองหามารับประทานนะครับ เพื่อสุขภาพ สวัสดีครับ